รถกอล์ฟสำหรับคนไซส์ใหญ่ มีแบบไหนบ้างของ clpcar มาชมค่ะ นี่คือรถไฟฟ้านะคะ รุ่น เอ็ม ศูนย์ สี่ บี กับ เอ็ม ศูนย์ สี่ บี Big Plus สำหรับคนไซส์ใหญ่นะคะ เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นจากรุ่นนี้ก่อนเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะคือรถไฟฟ้ารุ่น เอ็ม ศูนย์ สี่ บี นะคะสี่ที่นั่งค่ะ เป็นการขับแบบพวงมาลัยซ้ายนะคะ แบบนี้เลยค่ะนะคะวิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ฟังเพลงได้บลูทูธพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเดินหน้าถอยหลังได้หมดเลยนะคะ ข้างหน้าสองที่นั่งนะคะข้างหลังสองที่นั่งค่ะสำหรับคนไซส์ใหญ่นะคะ เห็นไหมคะเบาะใหญ่มากๆเลยค่ะนะคะท้ายค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นกล่องเก็บของจะนั่งไม่ได้นะคะ ช่วงล่างระบบดิสเบรกค่ะ และมีสลักนะคะสำหรับปรับเป็นกระบะได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ และอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับคนไซส์ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือรถไฟฟ้ารุ่น เอ็ม ศูนย์ สี่ บี Big Plus นะคะมาฝั่งนี้ค่ะ B Big Plus นะคะหกที่นั่งนะคะ เป็นการขับแบบพวงมาลัยซ้ายนะคะ ที่นั่งกว้างมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเดินหน้าถอยหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ ฟังเพลงได้วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้หมดเลยนะนะคะข้างหน้าสองที่นั่งสำหรับคนไซส์ใหญ่ ตรงกลางสองที่นั่งนะคะ ท้ายค่ะ รุ่น B Big Plus เนี่ยนะคะ ท้ายจะนั่งได้แล้วก็ยืดหดที่วางเท้าได้นะคะ เบาะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ และที่สำคัญนะ เปิดค่ะ และเป็นกล่องเก็บของนะคะ และปรับนะคะ เป็นกระบะใส่ของได้ค่ะ นี่คือสองรุ่นแนะนำสำหรับคน big size นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ เอ็ม ศูนย์ สี่ บี แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ รุ่นนี้ค่ะ เอ็ม ศูนย์ สี่ บี Big Plus แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสนใจคันไหนทักมาเลยค่ะ